สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้มีพระเครื่องพระบ้านๆมาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้นะคะ หรือว่าโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ 0949549801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะ แล้วก็ส่งฟรีให้ทุกรายการเลยนะคะ อันนี้เป็น EP ที่ 13 นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์แรกกันเลยนะคะ EP ที่ 13 นะพี่นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์แรกกันเลยนะคะ วันนี้ก็ได้พระมา 1 ชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ วันนี้ได้พระมา 1 ชุดนะคะ <coughs> อ้าว สักครู่นะหากล้องแป๊บนึง มาองค์แรกกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์แรกกันเลย องค์แรกนี่นะคะเลี่ยมพร้อมใช้งานหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ ส่องให้ดูหน้าพระกันชัดๆเลยนะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ ส่องให้ดูหน้าพระกันเลยนะพี่นะ ให้ดูความคมชัดของเหรียญเลยนะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะ อักขระยันต์ชัดเจนเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ อายุครบ 80 ปีของท่านเลยนะคะ นี่นะ เหรียญละ 300 บาทนะคะ เหรียญละ 300 บาทนะคะ อันนี้องค์ที่ 1 ต่อไปองค์ที่ 2 องค์ที่ 2 วัดปากคลองมะขามเฒ่าหลวงปู่สุขนะคะ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ เลี่ยมพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะพี่นะ พระสวยๆเลยนะ พี่ดูหน้าพระได้เลยนะคะ หน้าพระสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ดูด้านหลังนะ อักขระยันต์ชัดเจนเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ ดูได้เลยนะคะ นี่นะ ดูความเก่าความสวยของเหรียญนะคะ เลี่ยมพร้อมใช้งานเลยนะพี่นะ อันนี้องค์ที่ 2 นะคะ ต่อไปองค์ที่ 3 ต่อไปองค์ที่ 3 นะคะ อันนี้เขียนว่ารุ่นพิเศษนะพี่นะ รุ่นพิเศษ รุ่นพิเศษหลวงพ่ออะไร สุมนเหรอคะ เป็นแบบนี้เลยนะพี่นะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ อยู่จังหวัดอยุธยานะคะ เหรียญนี้อยู่จังหวัดอยุธยานะคะ นี่นะ เหรียญละ 300 บาทนะคะ องค์ที่ 3 นะ เหรียญละ 300 บาทนะคะ องค์ที่ 3 ต่อไปองค์ที่ 4 ครูบาศรีวิชัย องค์ที่ 4 ครูบาศรีวิชัย ดอยสุเทพเชียงใหม่นะคะ ส่องให้ดูกันนะคะ ส่องให้ดูกันนะคะ อุ้ย เก่าสวยมากเลยองค์นี้ องค์นี้เก่าสวยมากเลย ยันอักขระชัดเจนนะคะ นี่นะ หน้าหลวงพ่อ หน้าหลวงพ่อครูบาศรีวิชัยนะคะ อันนี้เป็นเหรียญหล่อพร้อมใช้งานเลยพี่ องค์ที่ 4 นะคะ อันนี้เป็นองค์ที่ 4 นะ 300 บาท ต่อไปองค์ที่ 5 องค์ที่5องค์ที่5องค์นี้นะคะเป็นเขาเรียกว่าพระอะไรนะพระพุทธเจ้าเหรอ ไม่รู้เลย <laughs> นี่นะคะองค์ที่5นะคะ300บาท องค์ที่5 300บาทนะพี่นะ นี่นะคะส่องให้ดูอันนี้ด้านหลังนะ อักขระยันต์ชัดเจนเหมือนเดิมเลยนี่สวยเหมือนเดิมสวยสวยทุกเหรียญเลยรอบนี้ ได้มาสวยๆทุกเหรียญเลยนะพี่นะอันนี้องค์ที่5นะคะ300บาท ต่อไปองค์ที่6ส่องพระสมเด็จไหม เรามาส่องพระสมเด็จกันค่ะองค์ที่6สมเด็จอะไรไม่รู้ รู้ว่าเป็นสมเด็จนะพี่นะให้ดูรอย ให้ดูรอยนี่ความสวยของพระสมเด็จนะ ให้ดูความสวยของพระสมเด็จนะคะองค์นี้300บาท องค์นี้300บาทนะพี่นะ ชุดนี้ได้มายอมรับเลยว่าสวยนะพี่ ราคาสูงนิดนึงแต่สวยรับประกันเลยว่าสวยนะคะ300บาทองค์ที่6นะคะ ต่อไปองค์ที่7องค์ที่7นะคะ อันนี้องค์ที่7นะให้ดูด้านหลัง มาส่องให้ดูกันชัดๆใกล้ๆเลยนะพี่นะองค์ที่7นะคะ องค์ที่7นะคะนี่นะ ให้ดูด้านหลังนะคะ ให้ดูด้านหลังนะคะ นี่มีขอบมีอะไรให้ดูน้องให้ดูครบเลย องค์ที่7 300บาทนะพี่นะ300บาทค่ะ มาองค์ที่8องค์ที่8โอ้กระจกไม่มี มาส่องเห็นชัดเลยอย่างนี้ หลวงพ่ออะไรไม่มั่นใจนะคะ น้องก็ไม่ค่อยรู้จักนะคะพี่นะโอ้เก่าสวยเลยองค์นี้ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยแสดงว่าเขาใช้งานมาแน่เลยพี่ สมเด็จพระสังฆราช โห นี่นะคะ ตามการใช้งานเลยนะพี่นะ ให้ดูเลยสวยๆเก่าๆแบบนี้เลย300บาทนะคะ300บาท องค์ที่8นะคะ ต่อไปองค์ที่9องค์ที่9องค์ที่9หลวงพ่ออะไรนะ โอภาสี อ่านตามที่เห็นเลยนะพี่นะ เผื่อพี่ๆมีมุมเผื่อพี่ๆมีมุมแบ่งปันกันไปใช้ได้นะคะองค์ละ300บาทนะพี่นะนี่ความสวยความเก่าแบบนี้เลย เหรียญที่9นะคะ เหรียญที่9นะพี่นะ อยู่จังหวัดเพชร เพชรบูรณ์ นี่นะคะด้านหลังแบบนี้เลย องค์ที่9นะคะอันนี้องค์ที่9 300 บาท ต่อไปองค์ที่10องค์ที่10อ้าวหลวงพ่อสุดวัดกาหลง หลวงพ่อสุดวัดกาหลง ด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ ยันหลวงพ่อท่านเหมือนแบบเป็นเอกลักษณ์มากเลยนะพี่นะ เอ๊ะเมื่อกี้เหมือนเพิ่งพูดไป องค์แรกเนาะ อันนี้เป็นองค์ที่10นะคะ องค์นี้เป็นองค์ที่10นะคะหลวงพ่อสุดนะวัดกาหลงนะคะ ให้ดูความสวยของหลวงพ่อเลยนี่นะคะ ให้ดูความสวยเลยนะพี่นะ เป็นเหรียญหยดน้ำด้วย ใช่ไหมเป็นรูปหยดน้ำเลยพี่ ด้านหลังยันอักขระชัดเจนเลยพี่ สวยๆแบบนี้เลย องค์ที่10นะคะ300 บาท องค์ที่10นะคะ300 บาท ต่อไปองค์ที่11องค์ที่11พระสมเด็จ พระสมเด็จองค์ที่11นะคะอ่ะ เป็นขั้นๆแบบนี้เลย องค์นี้องค์ที่11ดูให้มีมุมไปนะพี่นะดูเลยน้องแบ่งปันให้แบบราคาแบบแบ่งปันเลยพี่นะ300 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางด้วย300 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางให้ทุกองค์เลยนะคะ นี่นะขอบเหรียญเป็นแบบนี้นะพี่นะพระสมเด็จองค์ที่11นะคะ ต่อไปองค์ที่12เดี๋ยวน้องขอไล่พระสมเด็จก่อนนะเหลือไม่กี่องค์แล้วพระสมเด็จองค์ที่12นะคะ พระสมเด็จอันนี้องค์ที่12นะพี่นะ แบบนี้เลยนะคะ องค์ที่12นะคะ ต่อไปองค์ที่13ต่อไปเป็นองค์ที่13นะคะ นี่นะ องค์ที่13ให้ดูความเก่าความสวยของพระสมเด็จเลยนะพี่นะให้ดูความเก่าความสวยของพระสมเด็จเลยนะคะ นี่นะ อันนี้เป็นด้านหลังท่านนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังท่านนะคะแล้วก็นี่ส่องด้านล่างส่องขอบส่องอะไรให้ดูเลย ดูแล้วตัดสินใจค่อยๆตัดสินใจนะพี่นะถูกใจโทรมาได้เลย ถูกใจโทรมาได้เลยนะคะองค์ที่13นะคะองค์ที่13นะ ต่อไปองค์ที่14ต่อไปองค์ที่14อันนี้ไม่ทราบนะคะ ไม่ทราบนะคะว่าหลวงพ่ออะไรนะ ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ องค์ที่14นะพี่นะ มาส่องให้ดูกันนะคะ มีมุมแบ่งไปได้เลย องค์ละ300บาทราคาเบาๆนะพี่นะ องค์ละ300บาทส่งฟรีด้วยพี่ ราคาเบาๆแบ่งปันกันไปนะคะ องค์ที่14นะคะ อันนี้องค์ที่14นะ ต่อไปองค์ที่15อ้าว นับมาแล้ว นับมาแล้ว ไม่รู้ที่ นับมาแล้วนะคะ ชิ้นที่15นะพี่นะส่องไม้ให้ดู ส่องให้ดูกันนะคะ มีมุมแบ่งไปได้เลยนะพี่นะน้องไม่ทราบที่นะคะ อันนี้ก็ได้มาแบบนี้เลย คิดว่ามีแต่พระนะพี่นะ <laughs> คิดว่ามีแต่พระนะคะ ได้แบบนี้มาด้วย อันนี้ชิ้นที่15นะคะ300บาท ต่อไปหลวงปู่ทวด ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะพี่นะ หลวงปู่ทวด เขาเขียนว่าอะไร เดี๋ยวมาซูมไอเราก็มองไปเฮ้ย ให้ในหารอะไร เขาตอกยันมาแบบนี้เลยนะพี่นะ หลวงปู่ทวดองค์ที่16นะคะอุ้ยผิวสวยมากเลยอะ หลวงปู่ทวดองค์นี้ผิวสวยมากเลยพี่ น้ำหนักดีด้วยนะ เนื้อโลหะแน่นดีจังเลย น้ำหนักดีด้วย ผิวลุ้งวิบวับเลย ผิวลุ้งวิบวับอุ้ยจมูกท่านยังสวยเลยพี่นี่ให้ดูมุมข้างจมูกท่านสวยมากเลยนะคะองค์นี้300 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางด้วยนะพี่นะ นี่นะคะ ด้านหลังแบบนี้เลย อันนี้ด้านหน้านะพี่ อันนี้ด้านหน้านะคะ อันนี้16องค์ที่16นะคะ ต่อไปองค์ที่17องค์ที่17พระยาพิชัยดาบหัก พระแท่นศิลาอ๋อ หลวงพ่ออะไรเนี่ย แสดงว่านั่นไง เป็นโซนอุตรดิตถ์ เป็นพระอุตรดิตถ์นะพี่นะ ดูเลย มาส่องให้ดูกันใกล้ๆเลยนะคะ มาส่องให้ดูกันใกล้ๆเลยนะคะ จังหวัดอุตรดิตถ์นะพี่นะ องค์นี้300 บาท องค์ละ300 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางให้เลยนะคะพี่ นี่นะ องค์ที่17นะคะ องค์ที่17ต่อไปองค์ที่18องค์ที่18 เขาเขียนกลัวอ่านผิดจังเลย กลัวอ่านผิดจังไม่อ่านดีกว่า ส่องให้ดูเลย ส่องให้ดูเลยอ๋อ เขาเรียกว่าไงนะ โชคเหรอโชคเป็ดเหรอคะ เสริมบารมี รุ่นเสริมบารมีนะพี่นะนี่ อันนี้ให้ดูด้านหลังนะคะ เงินมีก็มาไม่มาก็มีรวยรวยรวย อ่านไปเลยอ่านแบบนี้ไปเลย นี่นะคะอันนี้เป็นองค์ที่18นะพี่นะองค์ที่18นะคะ300บาท ต่อไปองค์ที่19นางกวัก นางกวักสวยเนี่ย องค์ที่19องค์ที่19นะคะส่องให้ดู มาส่องให้ดูเนื้อกันนะคะ300บาทองค์ที่19เป็นพระแม่นางกวักนะคะด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยเขาเรียกเหมือนยันถุงเลย เหมือนเป็นรูปถุงเลยนะ ถุงเงินถุงทองแต่ไม่ใช่ <laughs> เป็นรูปยันนะพี่นะลองดูนะ แต่ลองดูนะคะเผื่อถูกใจนะพี่นะองค์ที่19นะคะ องค์ที่19นะคะต่อไป องค์ที่20องค์ที่20หลวงพ่อแหละหลวงพ่อเงิน วัดหิรัญญาราม เขาเรียกบางคันรุ่นหนึ่งพิเศษ มาส่องให้ดูกันใกล้ๆเลยนะคะมาส่องให้ดูกันใกล้ๆเลยนะคะหลวงพ่อเงิน แบบนี้เลย หลวงพ่อเงินแบบนี้เลยนะคะองค์ที่20องค์ที่20ด้านหลังเขียนแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเขียนแบบนี้เลยนะคะนี่นะคราบแป้งคราบอะไรเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่ให้ดูขอบ ให้ดูขอบน่าจะเป็นงานหล่อเนาะอย่างเงี้ย ใช่ไหม เหมือนเป็นเหรียญหล่อเลยนะคะอันนี้ นี่นะเหรียญที่20นะคะ ต่อไป21เอาเป็นรูปภาพกันบ้าง หมดหรือยังพระหนูเนี่ย เอาเป็นรูปภาพดีกว่าหยิบขึ้นมาแล้วหยิบแม่ขึ้นมาแล้ว หยิบคุณแม่ขึ้นมาแล้วแม่คุณแม่บุญเรือนนะคะ คุณแม่บุญเรือนนะคะ นี่นะ หยิบคุณแม่ขึ้นมาแล้วส่องภาพคุณแม่ให้ดูใกล้ๆเลยนะคะส่องภาพให้ดูใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะภาพละ300บาทคุณแม่ รายการที่21นะคะ รายการที่21นะคะคุณแม่ คุณแม่แม่ชีบุญเรือน คุณแม่แม่ชีบุญเรือนเนี่ย รายการที่21นะคะ300บาท ต่อไป เอาหลวงพ่อนี่แหละ เป็นรูปภาพนะคะเป็นรูปภาพหลวงปู่มหาศิลาวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะคะหลวงปู่มหาศิลานะคะเป็นรูปภาพมาส่องรูปภาพหลวงปู่ให้ดูใกล้ๆเลยแบบนี้เลยนะพี่นะ มาส่องรูปภาพหลวงปู่ให้ดูนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะ เป็นด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ300 บาทรายการที่22นะคะ รายการที่22นะคะต่อไป นี่วันนี้ เหรียญหลวงปู่มหาศิลานะคะ เห็นพี่ๆอยากได้อันนี้ได้มาราคานี้เลย300 บาทนะพี่นะ หลวงปู่มหาศิลานะคะไหนๆ EP นี้จะให้300 บาททุกรายการเลยให้พิเศษไปเลยนี่องค์นี้ให้พิเศษเลย300 บาท ใครไวใครได้เลยพี่สายแรกมารับไป สายแรกมารับไปได้เลยนะพี่นะ สำหรับองค์นี้สวยเลยพี่อักขระยันต์ชัดเจนเลยนะพี่นะองค์นี้มีตอกเลขโค้ดด้วยนะคะ มีเลขโค้ดมีอะไรชัดเจนเลยนะพี่นะ300 บาท300 บาทส่งฟรีด้วยเก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะพี่นะ300 บาทคุ้มๆจุกๆไปเลย ต่อไป อันนี้มี2ชิ้น ถุงนี้มีมา2ชิ้นมีหลวงปู่มหาศิลาเหมือนเดิมนะคะ เป็นหลวงปู่มหาศิลานะคะรายการที่24นะพี่นะรายการที่24นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะคะด้านหลังชัดเจนเหมือนเดิมเลยพี่สวยๆแบบนี้เลย นะคะองค์ที่24นะพี่นะองค์ที่24มาให้ส่องให้ดูจมูกท่าน มาส่องจมูกท่านให้ดูนะคะนี่ นะพี่นะ องค์ที่24ต่อไปองค์ที่25อันนี้เป็นองค์ที่25นะคะอันนี้ก็สวยพี่องค์นี้ก็สวยนะคะเดี๋ยวมาส่องให้ดูกันใกล้ๆเหมือนเดิม นะพี่นะมาส่องจมูกส่องจมูกส่องอักขระยันต์นะคะให้ดูกันใกล้ๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่อันนี้เป็นด้านหลังนะคะองค์ที่25นะพี่ องค์ที่25นะคะ300 บาท300 บาทนะแต่มีพระปิดตาติดมาด้วย มีพระปิดตาติดมาอีกแล้ว แต่ EP นี้ขอ300 บาทนะพี่นะ300 บาทนะคะ อันนี้ก็สวยจริงนะพี่นะ องค์นี้ก็สวยจริงนะคะพระปิดตานะคะหลวงปู่มหาศิลานะคะ หลวงปู่มหาศิลานะพี่นะรุ่นปลดหนี้ รุ่นปลดหนี้300 บาทนะพี่นะคะ ให้ดูขอบนะ ให้ดูขอบให้ดูความสวยนะคะ300 บาทนะพี่นะเปิดแบ่งปันเลยอันนี้เป็นองค์ที่26นะคะ26 เรามาส่องภาพกันต่อ อันนี้องค์ที่27นะคะ หลวงปู่สวง หลวงปู่สวงนะคะมาซูมให้ดู มาซูมให้ดูใบกระดาษหลวงปู่สวงรูปแบบนี้หล่อไม่ใช่หล่อสิ เลี่ยมพร้อมใช้งานเลยพี่ นะคะเลี่ยมพร้อมใช้งานเลยนะคะ หลวงปู่สวงนะ นี่นะคะ แบบนี้เลย300 บาท300 บาท อันนี้องค์ที่27นะคะต่อไปองค์ที่28อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแม่ค้าตกใจอะไร <laughs> เพิ่งเห็นนะว่าไม่ใช่พระอ่ะเป็นเหมือนแบบกุมารกวักมือสองข้างอ่ะ แม่ค้าชอบ เอาจริง หนูเห็นเป็นพระ <laughs> เป็นกุมารแบบนี้นะพี่นะ เป็นน้องกุมารแบบนี้ นะคะเขากวักมือสองข้างเลยนะคะบล็อกแบบนี้เลย อุ้ยสวยอยู่นะ น้องสวยอยู่นะคะ ท่านสวยเลยต้องพูดว่าท่านสิ กุมารใช่ไหม <laughs> นี่นะคะอันนี้เป็นองค์ที่1 2 3 4 7องค์ที่28นะคะ องค์ที่28นะคะเป็นกุมารไม่ทราบหลวงพ่อเลยพี่ น้องไม่ทราบหลวงพ่อนะคะเห็นเป็นพระซะด้วย ต่อไปองค์ที่29จะหมดแล้ว จะหมดแล้วนะคะชุดนี้อันนี้องค์ที่29นะคะ หลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินนะคะ องค์ที่29เป็นหลวงพ่อเงินนะคะแบบนี้เลย เป็นแบบนี้เลยนะคะ ให้ดูด้านหลัง นี่นะคะอันนี้เป็นด้านหลัง องค์ที่29นะคะ300 บาท300 บาทอยู่นะคะต่อไปองค์ที่30องค์ที่30นะพี่ องค์ที่30พระสมเด็จตอนแรกกะว่าจะส่องพระสมเด็จให้อยู่ใน เลขใกล้เคียงกันนะจะได้ไม่งง กระโดดมาได้องค์ไงองค์ที่30นะคะ300 บาทองค์ที่30นะให้ดูความเก่าของเนื้อ ให้ดูความเก่าของเนื้อสมเด็จองค์นี้เลยชุดนี้สมเด็จสวยมากพี่บอกเลยชุดนี้สมเด็จสวยแทบทุกองค์เลยนะพี่ นี่นะคะองค์ที่30ต่อไปองค์ที่31องค์สุดท้ายและท้ายสุดนะคะเป็นรูปภาพหลวงปู่หลิวนะ เป็นรูปภาพหลวงปู่หลิวนะคะ เหมือนมีรอยตอกด้วยที่จีวรท่านนะคะ มาส่องให้ดูกันนะคะ เหมือนรอยตอกหรือรอยปั๊มอ่ะ เห็นไหมพี่ เห็นไหมคะคำว่าหลิวนะ300 บาทนะพี่นะ300 บาทนะ นี่นะคะ ให้ดูความละเอียดของกระดาษเลย นี่นี่นี่อุ้ยเห็นชัดเลยพี่เห็นคำว่าหลิวชัดเจนเลยนะคะ นี่ตรงไฟอ่ะ นี่นะคะ หลวงปู่ นี่นะ ด้านหลังมีเหมือนเป็นจีวรหรือเปล่าคะ มีรูป ตาปั๊มเต่านะคะ หลวงปู่หลิว300 บาทนะพี่นะ องค์สุดท้ายแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ลงให้ครบทุกรายการสำหรับชุดนี้นะคะ มี 31 รายการนะพี่นะ ยังไงก็ฝากติดตามน้องไว้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะ น้องก็จะหาพระสวยๆมาแบ่งปันให้กับพี่ๆเช่นเดิมนะคะ แล้วก็สนใจองค์ไหน แอดไลน์หรือว่าโทรโดยตรงมาได้เลยนะคะ พร้อมรับสาย 24 ชั่วโมงเลยค่ะพี่ ขอบคุณค่ะ